สวัสดีค่ะสำหรับมื้อบ่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะมาชวนคุยกันค่ะหลายคนถามแป้งเรื่องกินอาหารว่าแบบแป้งมี แบบแป้งมีเทคนิคกินอาหารยังไงอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมแบบลงเร็วมากหลายคนเห็นแป้งแบบลงเร็วมากอะไรเงี้ยน้ำหนักลดเร็วมากเมื่อต้นเดือนยังแบบว่า พุงใหญ่อยู่เลยแล้วอยู่ๆก็แบบลีนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สิ่งที่แป้งจะบอกอย่างข้อดีของคือแป้งอะเป็นคนกินอาหารครบทุกมื้อแป้งจะกินอาหารครบทุกมื้อไม่ว่าจะเป็นแบบเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยค่ะแป้งก็จะกินครบทุกมื้ออยู่แล้วแต่ว่าแป้งอาจจะเฉลี่ยกินนะแป้งจะเฉลี่ยกินสมมุติว่า อ่าเมื่อเช้าเนี้ยค่ะแป้งกินเป็นแซนด์วิชกับเอ่อกาแฟของเราเป็นแซนด์วิชกับกาแฟกาแฟซาโตมิอะค่ะซึ่งซึ่งถ้าใครไม่เคยดูแป้งก็จะอาจจะไม่รู้เป็นกาแฟตัวนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นกาแฟสดเร่ง burn อะไรเงี้ยค่ะเออไม่ต้องพูดเยอะไปหาในเพจเอานะจ๊ะ แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็มันมีแป้งไปแล้วเนาะแซนด์วิชเมื่อเช้ารู้แล้วว่าอ๋อกินแป้งไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็แค่แบบแซนด์วิชหนึ่งชิ้นมันก็ขนมปังประมาณแค่แผ่นเดียวแล้วเออแผ่นสองแผ่นไม่เกินนี้ซึ่งมันก็นิดหน่อยแล้วก็กินตอนเช้ามันก็สามารถใช้ได้หมดอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะนอนแป้งก็นอนเที่ยงคืนถูกปะแล้วก็เสร็จแล้วพอมาตอนกลางวันค่ะวันนี้เลือกกินเป็นยำยำแป้งก็ยังกินยำปกติไม่ได้แบบต้องยำคลีนอาหารคลีนไม่ใช่เลยก็กินปกติ แล้วก็แต่ว่าอันเนี้ยมือเนี้ยเลือกที่จะไม่มีแป้ง จะไม่มีแป้งเลยเพราะว่าแป้งอยากกินไอ้นี่มาก คือเรื่องทั้งเรื่องวันนี้อยากกินขนมหวานมากนั่นก็คือ แป้งเป็นคนชอบกินขนมหวานชอบกินกะทิแล้วกินขนมไทยเพราะฉะนั้นตกใจใช่ไหมว่าเฮ้ยชอบเหรอใช่ชอบกินมากเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เราสามารถกินได้โดยที่แบบหุ่นเราไม่เสียไม่พังแล้วก็ยัง firm อยู่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแป้งก็ต้องคิดว่าอ๋อเมื่อเช้าอ่ะแป้งกินขนมปังไปสองแผ่นในแซนด์วิชใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะพอตกกลางวันมาแป้งก็ต้องเบาแป้งละเพราะว่าแป้งอาจจะกินอันนี้แป้งก็เลยต้องเลือกเป็นอันนี้ที่มันไม่มีแป้งเออแล้วก็เสร็จแล้วค่ะแป้งก็จะกินอันนี้ในช่วงกลางวันแต่ว่าขนมหวานที่อยากกินมันมีแป้งอยู่แล้วเสร็จแล้วเราก็รู้แล้วนี่ว่าเช้าเนี้ยกลางวันเนี้ยเรากินแป้งไปแล้วแล้วอันนี้ไปแล้วตกมื้อเย็นค่ะถ้ากินหนักขนาดนี้รู้ว่าอันเนี้ยทั้งแป้งทั้งน้ำตาลแบบเยอะมากอยู่แล้วนึกออกปะ แป้งก็จะรู้อยู่แล้วว่างั้นตอนเย็นอะแป้งก็ต้องเบาละแป้งก็ต้องคิดเลยว่าเดี๋ยวตอนเย็นอะฉันจะกินเป็นแบบอาจจะเป็นแค่สลัดไข่ต้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันแบบแคลน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าอิ่มเนี่ยค่ะเทคนิคของแป้งอะแป้งมีแค่นี้เองแป้งจะ balance ชีวิตตัวเองประมาณแค่นี้มันไม่ได้ยิ่งใหญ่มันไม่ได้ยากมันไม่ได้ clean คือเทคนิคของแป้งอะแป้งจะเป็นคนที่คิดเสมอว่าแป้งจะกินอะไรวันหนึ่งอะค่ะแป้งอะอยากให้ทุกคนลองลองดูนะว่าแบบ ก่อนนอนคืนนี้ลองแล้วก็คิดไว้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าว่าจะกินอะไร กลางวันกินอะไร เย็นกินอะไร แค่นี้ค่ะ แล้วเราคิดแบบนี้ของเราทุกวัน เชื่อไหมว่าแค่เราคิดว่าเราจะกินอะไรอ่ะ การลดน้ำหนักคุณอ่ะจะลดน้ำหนักได้แบบตกใจเลยอ่ะ เอาจริง เพราะอย่างหลายคนที่อยู่ในกลุ่มอะค่ะ ที่อยู่ในกลุ่มลดน้ำหนักของแป้ง แป้งก็ไม่ได้ทำอะไรให้พวกเขามากเลย แค่แป้งเป็นเหมือนโค้ช เป็นเหมือน เป็นเหมือนโค้ช เป็นเหมือนเพื่อนที่แบบคอยบอกให้คอยกระตุ้นให้ทุกคนแบบส่งอาหารให้แป้งดูหน่อย ถามว่าทำไมต้องนั่งส่งอาหารให้แป้งดู ก็เพื่อสิ่งนี้ค่ะ เพื่อให้ทุกคนคิดก่อนว่าตัวเองจะกินอะไร เมื่อเช้ากินอะไร กลางวันกินอะไร แล้วเย็นจะกินอะไร กินเท่าไหร่ใช้ให้หมด คุณก็จะลดน้ำหนักได้ โดยมีกาแฟซาโตมิเป็นตัวช่วย burn แทนที่คุณจะได้ผลลัพธ์แบบ ถ้าคุณดูแลเรื่องอาหาร คิดเรื่องกินอาหารอย่างเดียว คุณอาจจะได้ผลลัพธ์แบบเดือนหนึ่งลดไม่ อ่า สองเดือนลดได้หนึ่งโล มันก็จะย่นระยะมา ถ้ามีกาแฟเดือนหนึ่งอาจจะลดได้สองโล แบบเนี้ย นึกออกปะคะ เพราะฉะนั้นกาแฟจะเป็นตัวช่วย burn แล้วไปปรับร่างกาย แป้งพยายามทำให้ กาแฟตัวนี้เข้าไปปรับระบบร่างกายของคุณให้พร้อมรับ ให้ burn ดี ให้สุขภาพดี ให้พร้อมรับ ให้ดีจากข้างใน แล้วเราก็รับจากข้างนอกเข้าไป ไม่เกินกว่าที่ร่างกายมันจะใช้ มันก็เลยทำให้ทุกคนอะน้ำหนักลดได้ เทคนิคของการลดน้ำหนักแล้วมันคือหัวใจจริงๆของการลดน้ำหนัก คุณไม่ต้องไปหาอะไรยาก ไม่ต้องไปขัดต่อวิถีชีวิตประจำวันเยอะ ไม่ต้องไปสอบแสวงหาวิธี ไอ เอฟ Keto Diet นับแคล ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปยิ่งใหญ่หรือยากขนาดนั้น ทำให้ชีวิตตัวเองมันเครียดขนาดนั้น เพราะจริงๆแล้วอะค่ะ เราลดน้ำหนัก เพราะว่าเราอยากให้สุขภาพเราดี เราอยากมีความสุข เราอยากผอม เพราะฉะนั้นอะถ้าการน้ำหนักลงผอมและสุขภาพดีของเราอะมันต้องเริ่มต้นจากที่เราอะมีความสุขก่อน อะไรก็ตาม คุณเชื่อไหมว่าต่อให้ต่อให้คุณรู้ว่ามันทำแล้วดีอะแต่ถ้าคุณไม่มีความสุขอะคุณก็จะไม่ทำ อ้าว แปลกไหม จริง นี่คือเรื่องจริงของมนุษย์ มันก็ต้องอย่าอย่าไปยากมันมาก เพราะว่าเมื่อคุณยากอะร่างกายคุณจะทำได้ไม่นาน พออะไรก็ตามที่คุณ ยากสมองมันจะสั่งให้แบบขี้เกียจอะสั่งให้ไม่ทำอะมันกลัวสมองแล้วมันขี้เกียจมากมาตั้งแต่ออกแต่ออก เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่แป้งจะบอกก็คือ วิธีอันนี้คือวิธีง่ายๆ อันนี้เป็นวิธีของแป้งที่มันทำให้แป้งลดมา ยี่สิบ โลอะแต่สุดท้ายอะค่ะ คุณจะไม่ทำอะไรเลยไม่ได้ หลายคนมาบอกว่าบอกแป้งว่า หนึ่งกล่องลดได้กี่โลคะพี่อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งกล่องลดได้กี่โลกาแฟซาโตมิอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งกล่องมีสิบซอง แล้วถามหนึ่งกล่องลดได้กี่โล เอ่อมันเป็นมันเป็นคำถามปกติของคนที่จะซื้อของพวกในสายลดน้ำหนักอยู่แล้วเนาะว่า หนึ่งกล่องลดได้กี่โลคือมันมันคือการวัดผลนะวัดคุณภาพของสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยซึ่งไม่เคยมีใครได้รับคำตอบนั้นจากแป้งเพราะว่าสิ่งที่แป้งจะบอกทุกคนคือแป้งทำกาแฟซาโตมิขึ้นมามันไม่ได้มันคือตัวช่วยอะแล้วการลดน้ำหนักของแต่ละคนอะถ้ามันง่ายขนาดว่ากินอันเนี้ยหนึ่งกล่องลดสามโลแล้วเป็นเหมือนกันทุกคนบนโลกใบเนี้ย มันก็ขาดมันก็ลดผอมกันง่ายๆไปหมดแล้วสิถูกต้องปะ มันก็ต้องไม่มีใครที่แบบกินแล้วไม่ต้องมันต้องไม่มีใครอ้วนแล้วอะถ้ามันทำได้แบบนั้นอะ เพราะอะไรเพราะไม่มีใครกล้าบอกคุณไงว่าจริงๆอะกาแฟมันเป็นแค่ตัวช่วยทำให้คุณ burn เร็วขึ้นทำให้คุณลดได้เร็วขึ้นแต่ตัวหลักอะค่ะมันมันประกอบไปด้วยตัวแปรหลายอย่างหนึ่ง คุณอ้วนกี่โลอ้วนมานานแค่ไหนวันหนึ่งอ้วนคุณมีกิจกรรมทำอะไรบ้างคุณขยับตัวเยอะคุณขยับตัวน้อยคุณออกกำลังกายไหมไม่ออกกำลังกายไหมอาหารที่คุณชอบกินกิจวัตรที่คุณทำสิ่งที่คุณกินเข้าไปหัวใจหลักๆมันคือสิ่งที่คุณกินเข้าไปค่ะ หัวใจหลักๆของการลดน้ำหนักทั้งหมดมันคือสิ่งที่คุณกินเข้าไป แล้วคุณใช้มันหมดหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณลดได้และลดไม่ได้ซึ่งแป้งบอกเลยว่าไม่มีใครบอกคุณเพราะเขากลัวขายกาแฟไม่ได้เพราะเขากลัวขายผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักไม่ได้แต่ถามว่าทำไมแป้งบอกเพราะแป้งพลาดมาก่อนแป้งเป็นคนที่ไปตะเวนซื้ออาหารลดน้ำหนักมากมายเป็น ยี่สิบสามสิบ แบรนด์แล้วก็เกือบตายเพราะอาหารเสริมลดน้ำหนักมามากมายเหมือนกันแป้งหนักหกสิบห้ามาก่อนกว่าจะเข้าใจตรงนี้แป้งก็เลยรู้ว่า ไม่เอาอะในวันที่ฉันมีสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ฉันจะไม่ทำให้ทุกคนอะต้องลงไปอยู่ในในในจุดที่ฉันยืนอยู่ในจุดที่แป้งเคยไปในจุดที่แป้งเสี่ยงตายแล้วก็ไม่เอาฉันจะไม่โกหกแบบนั้น นึกออกปะเพราะฉะนั้นนะคะถามว่าเงินแป้งไม่อยากได้หรออยากได้แป้งก็อยากตอบเหมือนกันว่าหนึ่งหนึ่งกล่องอะลดสามโลค่ะพี่หนึ่งเพราะบางคนก็ทำได้หนึ่งกล่องลดสามโลบ้าบอบางคนเขาทำได้นึกออกปะแต่มันขึ้นอยู่ด้วยหลายปัจจัยแต่ถ้าสมมติว่าคุณจะมาซื้อกาแฟแล้วก็มโนว่า กับฉันจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมฉันจะกินมากมายร้านล้านแปดเหมือนเดิมกินเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้กินเข้าไปจนอ้วนพุงจะแตกตายก็ได้ แล้วเดี๋ยวมีกาแฟไปหนึ่งกล่องมันลดอยู่แล้ว แค่คุณไม่อ้วนขึ้นมันก็เก่งมากแล้ว แค่คุณกินกาแฟแล้วมันไปช่วย burn มันก็เก่งมากแล้วแล้วถ้าสมมติว่าคุณยังไม่ลดนั่นหมายถึงคุณกินมากกว่าที่มัน burn ไหวนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณไม่มีกาแฟแล้วคุณกินเข้าไปถ้าไม่กินกาแฟแล้วคุณกินเหมือนเดิมมันอ้วนขึ้นแน่นอนนึกออกปะแต่วันนี้ที่คุณกินกาแฟแล้วคุณยังกินเหมือนเดิมแล้วคุณไม่อ้วนขึ้นเพราะกาแฟมันช่วย burn บางคนอาจจะลดน้อยหนึ่งโลก็เพราะว่าคุณกินแล้วมัน burn ได้ออกไปไขมันหนึ่งโลหนึ่งถุงนั่นก็เก่งมากแล้วนึกออกปะเพราะฉะนั้นนะคะคนที่ลดน้ำหนักกับแป้งอ่ะก็จะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่า ทำไมแป้งถึงไม่ตอบพวกคุณว่าหนึ่งกล่องลดกิโลหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะแป้งพยายามบอกทุกคนตลอดเวลาเลยว่ากาแฟสตูมิเป็นแค่ตัวช่วยหัวใจหลักๆมันคือตัวคุณถ้าคุณไม่เข้าใจกฎตรงนี้ที่แป้งสอนที่แป้งบอกคุณแนะนำคุณว่าเฮ้ยคุณ แป้งทำมาแล้วนะมันก็แค่คิดว่าจะกินอะไรเท่านั้นแหละแล้วคิดว่ามันจะใช้หมดไหมก็แค่นั้นแหละแล้วแป้งก็ลดมายี่สิบโลจริงๆมันแค่นั้นแหละมันง่ายแบบนั้นเลยแล้วคุณต้องมีความสุขนะคุณต้องไม่เครียดนะ แค่นั้นแหละที่มันทำให้แป้งลดน้ำหนักได้ แต่มันเป็นแค่นั้นที่พวกคุณยังทำไม่ได้ เข้าใจปะแล้วบางทีทำได้ทำแค่สามวันห้าวันเจ็ดวันแล้วทิ้งไป ไม่ใช่สิ คุณอ้วนมากี่วัน คุณอ้วนมากี่เดือน คุณอ้วนมากี่ปี คุณจะเผาในเจ็ดวันสามวันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ตรงกันก่อน ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ แป้งก็พยายามบอกเทคนิคทุกอย่างเลยว่าทำยังไงแป้งถึงอ้วนเร็วลดเร็วอ้วน พยายามทำตัวเองให้อ้วนแล้วก็ลงเร็วมากจนทุกคนเห็นแล้ว แป้งทำให้ทุกคนดูเพื่ออะไร เพื่อให้รู้ว่าการกินของคุณมันมีผลต่อน้ำหนักของคุณ เพราะฉะนั้นค่ะ คลิปนี้ก็มาทักทายกันช่วงบ่ายแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการลดน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ทำได้ทุกคนนะคะ ใช้ช่วงหยุดอยู่บ้านแบบนี้ เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นนะ